สวัสดีทุกคนเหตุมีอยู่ว่าเรากลับไปดูvlog เก่าๆ ที่แบบว่าทำตอนที่อยู่ที่อเมริกาใช่ปะแล้วคือแบบเราก็คิดถึงทุกคนมาก คิดถึงแบบเมลกาแล้วก็คิดถึงแบบ host parents แล้วก็คิดถึงแบบน้อง แล้วก็คิดถึงแมวด้วยทุกคนคือแบบคิดถึงแบบ everything แล้วก็แบบว่าเราเป็นคนไม่ค่อยถ่ายรูปใช่ปะแล้วเราก็คิดว่าแบบเราก็ไม่เห็นค่าในการถ่ายรูปหรือว่าถ่ายอะไรแบบถ่ายวิดีโอมาก่อน like มันมีอะไรให้แบบกลับมาดูได้ มันมีอะไรที่แบบ เราคิดถึงเขาแล้วกลับมาดูได้แล้วมันมีความสุขอะก็เลยแบบคิดว่าแบบเดี๋ยวจะกลับมาทำ YouTube ใหม่ แล้วเปิดคลิปแรกก็แบบว่า คิดว่าจะทำเป็นแบบติว SAT like study vlog. So this vlog is gonna be a study vlog ติวเข้ามหาลัยติวเข้า SAT ก็อย่านั่งทำ past paper SAT ด้วยกัน and อาจจะแบบเล่านู่นเล่านี่ให้ฟังนิดหน่อย
Meanwhile, back in the lowland.
ตอนนี้เวลา6โมงเย็น6โมงเย็นนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องนั่งทำงานนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ เรามีส่งงานเยอะมากแล้วยังไม่ได้ทำเลยค่ะ นั่งทำ SAT ไปอย่างเดียว โอ้มี SAT ตอนทุ่มหนึ่งลืมเลยอ่ะแล้ววันนี้เราจะมีเรียน SAT ตอนทุ่มหนึ่งนะคะ เราก็เลยต้องรีบไปอาบน้ำก่อนเพราะตอนนี้แบบ6โมงแล้วเสร็จแล้ว เราก็อยากนั่งทำงานแล้วก็ส่งงานให้ครูแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวต้องไปเรียน
SAT verbal.
เพราะว่าวันที่3 December จะสอบ SAT แล้ว แล้วก็ hopefully ต้องได้คะแนนสักแบบ1,380ประมาณนี้ ถึงจะแบบเข้าที่เราอยากเข้าได้นะ ลองไปเดาๆดูว่าแบบคณะไหนนะคะแนนสูงขนาดนั้น ก็ fingers crossed ทุกคนแบบ pray for me. เดี๋ยวจะให้ดูของที่ซื้อมาจากอเมริกานะคะ ยี่ห้อนี้คือดีมาก like so good. ไป Uniqlo มาแล้วก็ซื้อกางเกงขาสั้นเป็นแบบนี้มา แล้วก็ซื้อกางเกงวอร์มมาสองอัน เพราะว่าตอนนี้ขาดกางเกงมากเพราะว่าไม่มีกางเกงอะไม่มีกางเกงว่างั้นเถอะ มีแต่กางเกงขาสั้นแค่นั้นเลย ก็เลยไปซื้อกางเกงขายาวมานะคะ Shower and I'm gonna be back and I'm gonna study. Yeah. อันนี้จะเป็น desk setup นะคะแบบไม่ได้พิเศษอะไรเลย นี่คอมเรา แล้วก็ถ้าแบบทำงานนานก็จะแบบใช้อันนี้มันจะได้แบบใหญ่ขึ้นเนาะจะได้ไม่ปวดตา calendar แล้วอันนี้ก็เป็นแบบ to do list หรือว่าแบบจริงๆมันคือ sketchbook ก็แหละ แต่มันคือแบบ หลาย ๆ อย่าง มีหลาย ๆ อย่างอยู่ในนี้ แล้วก็อันนี้เป็นการบ้านที่ต้องทำวันนี้นะคะ แล้วก็ iPad แล้วก็ที่วางโทรศัพท์ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบ textbook แล้วก็น้ำที่เราแบบ น้ำนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรบางอย่างที่เราแบบ still working on, yeah.
I can't think. What am I supposed What am I supposed to do? Yeah. I can't.
Are you gonna vlog that?
Maybe.
Or
What am I supposed to do?
So Mimi doesn't know how to vlog, so I'm vlogging for her now.
What are we doing?
We go into class. This is our canteen. No, this is better.
It's pretty ghetto.
Here you go. Noodle, noodle. That's your noodle bar. It's like food.
อะไรนะแทนที่เราจะได้ไป residential เราต้องไปเรียน business เราก็เยอื่นไม่มา
Yo, look at that nice coconut tree though. Oh my god.
Say hi hi. I can't put that there. <laughs> Day at S107. What are we doing in Japanese class right now? <laughs> วันนี้เราจะถ่าย vlog อย่างจริงจังให้ทำคลิปให้มันเสร็จสักอันหนึ่ง
แล้วใครตัด
ไอ้ตัดเอง
โอเค
ถ่ายอะไร
ถ่ายอาทิตย์เนี้ยทั้งอาทิตย์อะ
ถ่ายอาทิตย์เลยเหรอ
อืม
เอาแค่แบบวันเดียวพอ
No.
Oh, here.
Oh man. Are you filming?
Sylvia said,
Huh?
yeah, it's gonna be on public YouTube.
We're in business right now, revising for a test because a teacher.
No, don't say that.
That is
ตอนนี้กลับมาจาก University Fair แล้ว มาเดินตลาดแล้ว มาเดินตลาดครับ
ใช่ครับ
มีอะไรน่ากินไหม
หอยนางรมอ่ะยำก็น่ากินนะ ดูหอยสิ
โย คือตอนนี้เรานั่งเขียน extended essay ใช่ไหม แล้วก็ส่งวันศุกร์ ก็นั่งเขียนตั้งแต่ประมาณแบบ2 ทุ่มถึง4 ทุ่มแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลย แต่ก็กำลังจะไปอาบน้ำแล้วพรุ่งนี้ก็มี presentation มาต่อกันนะคะ ก็คือพรุ่งนี้มีสอบด้วย มีสอบ business finance unit ก็เลยต้องมานั่งทำ summary sheet กันก่อนนะ แล้วก็เหลืออีกเยอะเหมือนกัน เหลืออีกแบบ 5 อัน So let's go, let's go on the grind. Right now it's like เกือบเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว แล้วก็แบบเราก็นั่งทำ business เมื่อกี้ใช่ปะแล้วก็เดี๋ยวจะไปนอนกันแล้วนะคะ Thank you for watching this very all over the place video, but I hope it was at least somewhat enjoyable. Yeah, thank you for watching.
1, 2, 3, 4.